ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย ราบันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ เรามาพบกัน ในช่วงเวลา ของการรำลึก การต่อสู้ ของประชาชน ที่ครบรอบสองปี เราอาจจะเรียกว่ารำลึกเมษาพฤษภาเลือด รำลึกเมษาพฤษภาอำมหิต เพราะว่าคำที่เรียกทั้งสองชื่อนี้ เป็นคำที่เรียก หลังจากการที่มีการเข่นฆ่า นะมีการล้อมปราบ ประชาชน นะฮะที่มาต่อสู้ ทางการเมืองอย่างสันติวิธี ก็ไม่อยากให้ผ่านไปเพราะว่า ในช่วงเวลานี้ถ้านับไปเมื่อสองปีที่แล้ว เป็นช่วงเวลา ที่คนเสื้อแดง และประชาชนจำนวนหนึ่ง อยู่ใน การชุมนุม ที่ค่อนข้างยืดเยื้อ การรำลึกเมษาเหตุการณ์เมษา ปีห้าสอง ปีห้าสาม จึงมีความหมายมาก เพราะนี่จะต้องเป็นการสรุปบทเรียนการต่อสู้ของประชาชน ในช่วงเวลาซึ่ง หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ประมาณ แปดสิบ ปี ถือว่าเป็นการต่อสู้ ในเมือง ของประชาชนแต่นี่ไม่ใช่คำว่าการลุกขึ้นสู้ เป็นการต่อสู้ของประชาชนที่เรียกร้อง ในกรอบรัฐธรรมนูญ นะในกรอบรัฐธรรมนูญถูกต้องตามกฎหมายเพราะมาเรียกร้องว่าให้ยุบสภา คืนอำนาจให้กับประชาชนคำนี้ง่าย คำขวัญที่ใช้เนี่ยยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน เป็นคำขวัญที่ดู ง่ายๆมาก ถ้าพูดถึงการต่อสู้ในประเทศต่างๆ แต่ว่าในประเทศไทยกลับ เป็นอะไรที่ ที่ทิ่มแทงหัวใจ ของกลุ่มจารีตนิยมสุดสุดโต่ง และผู้กุมอำนาจ นะคะ ก็ ถ้าหากว่า มีภาพที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามประชาชนซึ่งเราได้เห็นบ้างแล้วในเพลงตอนต้นนะคะ ก็ จะเป็นการรำลึกเพราะว่าเราเริ่มต้นจากวันที่สิบสอง นะคะ นี่น่าจะเป็นภาพตอน ตอนช่วงแรกนะคะ ในตอนช่วงเช้า สิบ เมษายนในในรอบ ปีห้าสองนั้น เราชุมนุมที่หน้าทำเนียบ แล้วยังไม่ทันจะ ยืดเยื้อเพราะเราใช้วิธีกดดันโดยการใช้การชุมนุม ที่มีคนค่อนข้างมากในวันที่แปดเมษายน อันนี้นี่เป็นของปีห้าสาม เพราะว่าเรารู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเขาจะเข้ามาจัดการเพราะนั้นก็ ตอนเช้าก็คุณขวัญชัย นะก็ได้คุมคนจำนวนหนึ่งเข้าไปที่ของพลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าแต่จากนั้นก็ เขาเรียกว่ายุทธการผ่านฟ้า เขาเรียกว่ายุทธการผ่านฟ้านะฮะ ในขณะที่ พ่อแม่พี่น้องเราตั้งเต็นท์นั่งนั่งนอนนอนกันอยู่แถว ราชดำเนินนั่นแหละค่ะปรากฏว่าทหารด้วยอาวุธครบมือเนี่ยก็มา นี่ตั้งแต่เช้าๆเลยนะฮะ คือ เราอยากจะพูดว่า สงกรานต์สองปีที่ ในสองปีที่แล้วและถ้านับปีห้าสองก็คือสามปีปีสงกรานต์ปีห้าสองกับสงกรานต์ปีห้าสาม เป็นสงกรานต์ของแห่งการต่อสู้ของประชาชนจนในที่สุดก็ บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่นี่เป็น เรื่องยอดเยี่ยมของพี่น้องที่พบว่า ปีห้าสอง ถ้าเราจำได้นะคะ วันที่แปดเมษายนเป็นวันที่เรามีคนเป็นจำนวนมาก หลายๆคนก็บอก กับอาจารย์ธิดาว่า โอ้โหชนะแน่เพราะคนมาร่วมแสน เขาพูดอย่างนั้นนะฮะ คือคนเต็มไปหมด เพราะครั้งนั้นเราใช้ ทางแกนนำก็ใช้ยุทธวิธีคิดว่าเมื่อเทียบเคียงกับสิบสี่ตุลา คนถ้ามากในระดับใกล้เคียงกันนั้นน่าจะส่งผลสะเทือนที่ทำให้ ทางรัฐบาลอภิสิทธิ์ จำเป็นที่จะต้อง คืนอำนาจให้กับประชาชนจัดให้มีการเลือกตั้ง นั่นปีห้าสอง และเราก็ไปอยู่ที่หน้าทำเนียบแต่ไม่เข้าไปเลย ไม่เข้าไปเลยในทำเนียบนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีคนเข้าไปทำนาอยู่ในทำเนียบเราอยู่แต่ข้างนอกไม่ล่วงล้ำไม่ก้าวเข้าไปเลย และรวมทั้งพยายามที่จะ ช่วยเหลือให้อาหารให้น้ำกับ ทหาร หรือตำรวจที่เฝ้าทำเนียบนะฮะ ก็อยู่อยู่จำนวนหนึ่ง เขาก็จัดการนะฮะเตรียมการในการล้อมปราบเราตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสองเมษายน เพราะว่ายุทธวิธีของเราคือเดิมนะฮะวันที่แปด มีคนเป็นจำนวนมากนั้นปรากฏว่า ก็ ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าเขาเฉยๆเขาเฉยๆพอมา พอมาตอนปีห้าสองเนี่ย ปีห้าสองเนี่ย ที่เรา มีคนเป็นจำนวนจำนวนมากพอสมควรเริ่มใช้ยุทธวิธียืดเยื้อ แต่ยืดเยื้อไม่มากนะคะยืดเยื้อแป๊บเดียว ก็จากวันที่แปด มา ก็ คิดกันว่าเอ๊ะ จะเลิกกันดีไหม ทีนี้หลายคนก็ ยังไม่อยากให้เลิกเพราะนั้นก็เลยยาวไปจนถึงวันที่สิบสามเขาก็เริ่มล้อมปราบ ล้อมปราบแต่ปรากฏว่าแกนนำสามท่านนะคะก็มีคุณวีรการ คุณหมอเหวงแล้วก็คุณณัฐวุฒิที่เหลืออยู่ในเช้ามืด วันนั้นก็ ตัดสินใจที่จะส่งพี่น้องประชาชนกลับ แล้วเข้าไปมอบตัว จึงนับเป็นการถูกควบคุมตัวครั้งแรกที่อยู่ในค่าย ของตำรวจตระเวน ชายแดนและก็ตำรวจพลร่มนะฮะ ก็ เป็นค่ายตำรวจว่างั้นเถอะนะฮะเป็นค่ายตำรวจ นี่คือปีห้าสอง ปีห้าสองมีคนเสียชีวิตจำนวนหนึ่งแต่จะเกิดจากการต่อสู้ที่ ตรงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงและเราก็หาไม่พบ ไม่พบศพนะฮะไม่พบศพ พวกที่คิด การต่อสู้ในเชิงการทหาร ก็มองว่านี่เป็นการพ่ายแพ้หัวเราะเยาะมากเพราะแกนนำมอบตัวนะคะแกนนำมอบตัวก็ถูกดำเนินคดี แล้ว ประชาชนต้องขึ้นรถกลับบ้าน เขาคิดว่า นี่คือ นี่คือการพ่ายแพ้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานแป๊บเดียวเราจัดชุมนุมที่วัดไผ่เขียวแล้วมีเลี้ยงโต๊ะจีน โคลนนะ ครึ่งขา ครึ่งลำตัวเลยค่ะ ผู้คนไปเต็มคับคั่ง เพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง นี่แสดงให้เห็นถึงลักษณะพิเศษของคนเสื้อแดง นี่ก็คือ หลังสงกรานต์ปีห้าสอง และเมื่อปลายปีห้าสาม เราก็ เปิดโรงเรียน นะคะ เราก็เปิดโรงเรียน ในปลายปีห้าสามเอ่อในปลายปีห้าสองขอโทษปลายปีห้าสองเราก็เปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียนแล้วดำเนินหลักนโยบาย เต็มที่เลยนะคะ ดำเนินหลักนโยบายเต็มที่จากปีห้าสองปรากฏว่า กลายเป็นเติบใหญ่ เราเปิดโรงเรียนนปช ไปจนกระทั่งถึง เดือนกุมภาเราเปิดไปจนถึงมกราเปิดจริงๆก็ ในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวามกราได้ประมาณ สี่ห้า เดือนเท่านั้นเองก็จัดชุมนุมในปีห้าสามอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าสงกรานต์ปีห้าสอง ถูกล้อมปราบ หลายคนหัวเราะเยาะว่านี่เป็นความพ่ายแพ้ แต่ปรากฏว่าเสื้อแดงเติบใหญ่ เสื้อแดงเติบใหญ่ คนที่คิดในแง่การทหาร ก็คิดว่านี่คือความพ่ายแพ้เพราะยอมแพ้ถูกจับ แต่ถ้าคิดในแง่การเมือง คนที่พ่ายแพ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนเสื้อแดง แต่เป็นคนที่ปราบประชาชนเพราะ คุณไม่ได้ใช้เงื่อนไขนี้พิจารณาตัวเอง แล้ว สละอำนาจ เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง เปลี่ยนประเทศให้เป็นประชาธิปไตยถ้าเขาทำเช่นนั้น เขาคือผู้ชนะ หรือมีส่วนร่วมกับเรา ชนะด้วยกัน แต่เมื่อเขาไม่ทำใช้การทหารแล้วนั่งหัวเราะ ว่าคนเสื้อแดงและประชาชนไทยพ่ายแพ้ นี่ไง นี่จึงเป็นเหตุผลให้ชัยชนะที่แท้จริงตกอยู่กับประชาชนคนเสื้อแดง ปีห้าสองมาจนถึง ปีห้าสามจึงเป็นเวลา ที่เราสะสมทั้งคุณภาพและปริมาณ มีการจัดโต๊ะจีนเต็มไปหมด มีการจัดเวทีปราศัย ทั่วไปมีการเปิดโรงเรียนคนมาเข้าคิวรอเข้าไม่ได้เรียนแล้วร้องไห้ นี่คือโรงเรียนนปช.
ที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องไปดูงานถึง โรงเรียนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่จริงๆแล้วคุณดูก็ได้เพราะเราไม่มีอะไรเป็นความลับโรงเรียนนปชเนี่ยถ่ายทอดสดนะคะ ถ่ายทอดออกอากาศ ได้ดูได้เห็นกันหมดนะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นความลับ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายไม่มีอะไรต้องปิดบังซ่อนเร้นใครๆก็นั่งดูได้ คนกรมนสันติบาล มาขอเรียน เวลาทำคล้ายๆเวิร์กช็อปอะสารภาพผมเป็นกรมนครับไม่เห็นมีใครว่ากรมนมาฟังบ้างก็ได้ จะได้ไม่ล้าหลัง ไม่ล้าหลังอย่างกับยุคสงครามเย็นนั่นแหละ ขณะนี้ เราต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยนะ ยังคิดในลักษณะ การต่อสู้สงครามเย็นครั้งนั้นเนี่ย คุณได้สหรัฐอเมริกา มาเป็นพี่เบิ้ม คือคนละค่าย นี่ไม่ใช่ค่ะ คนละเรื่องกันเลยนี่เราต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย แต่ที่เป็นอยู่มันไม่ใช่มันครึ่งใบมันค่อนใบ แล้วก็ เป็นเสื้อคลุมประชาธิปไตยเท่านั้นเองแต่แก่นภายในไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ทำให้เกิดตัวตน ไม่ใช่แค่เสื้อคลุม ต้องการประชาธิปไตยจากภายในออกมาจนถึงภายนอก ต้องการประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยอย่างแท้จริง แล้วคำว่ารัฐไทยใหม่ก็เกิดขึ้นเพราะคุณวีระมาปาฐกถาในโรงเรียนเกิดจากคำพูดของคุณวีระคนเดียวไม่ได้อยู่ในหลักนโยบายด้วยซ้ำแต่เจตนาดี คุณวีระมาเปิดโรงเรียนตอนนั้นคุณวีระยังไม่ทันจะได้ฟังด้วยซ้ำว่า โรงเรียนจะไปทางไหนเพราะหลายคนก็ไม่แน่ใจ แต่พอหลังจากฟังแล้วคุณวีระบอกชอบมาก และประชาชนก็ชอบมาก และรวมทั้งคนทั้งหมดก็บอกว่าชอบมาก เพราะทีแรกๆก็ไม่แน่ใจ ว่าอาจารย์ธิดาจะพากันไป ยังไง ปรากฏว่าได้เรื่องใหม่ได้สิ่งใหม่ได้มีสิ่งที่มีคุณค่า เพราะโรงเรียนนี้พรรคประชาธิปัตย์จะไปทำให้ตายยังไงก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นโรงเรียนของการต่อสู้ของประชาชน พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ยืนอยู่กับประชาชน คุณจะทำโรงเรียนการเมือง ของประชาชนคุณทำไม่ได้หรอก คุณทำได้แต่โรงเรียนการเมือง ที่พิทักษ์เครือข่ายระบอบอำมาตย์แบบที่กำลังเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ในสภา ก็คือคำสักคำสองคำเนี่ย จะปกป้องรัฐธรรมนูญห้าสิบปกป้องผลพวงรัฐประหารสนับสนุนการรัฐประหารไม่ต้องการคืนอำนาจให้ประชาชนคุณจะมาทำโรงเรียนการเมืองประชาชนได้อย่างไรไม่มีทางคุณไปดูงานถึง ถึงไหนถึงไหนคุณทำไม่ได้หรอกยิ่งไปดูงานประเทศจีนยิ่งตลกมากที่สุด เพราะฉะนั้นโดย การที่เรามีเป้าหมายยุทธศาสตร์ชัดเจนมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีมีแนวทางนโยบายเปิดโรงเรียนเดินหน้า จึงเป็นการเติบโตทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพอย่าง เต็มที่ แล้วเหตุการณ์ปีห้าสาม ในเดือนมีนาเราก็เริ่ม มีการ ออกแรลลี่นะเริ่มเปิดฉาก เพราะว่าพูดกันตรงๆหลายคนก็คิดว่าเออน่า มันสักเดือนเดียวสิบสองมีนา สงกรานต์ก็จะได้กลับบ้านไม่มีใครคิดต้องการอยู่ยืดเยื้อนะ เพราะว่าการชุมนุมยืดเยื้อนี่มันไม่สนุก เราระดมพี่น้องประชาชนมากันมากแต่ยืดเยื้อเนี่ยมันลำบากเพราะมันเป็นคนทำมาหากินกันทั้งหมดและไม่มีใครจ้างใครมานะคะ ไม่มีใครจ้างใครมา เพราะฉะนั้น การใช้นะคะกระบวนการในการต่อสู้ยืดเยื้อ นะฮะคือเป้าหมายยุทธศาสตร์ของเรา ในปีห้าสาม โค่นล้ม นะคะรัฐบาลอำมาตยาธิปไตยฟังดู ฟังดูน่ากลัวแต่โค่นล้ม ด้วยหีบเลือกตั้ง และเราเพิ่งจะมาสำเร็จในปีห้าสี่ เพิ่งจะสำเร็จในปีห้าสี่ แต่ตอนนั้นเป็นคำขวัญการต่อสู้และเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในปีห้าสามซึ่งตั้งมาไว้ตั้งแต่ปีห้าสองก่อนเราเปิดโรงเรียน นะการต่อสู้สันติวิธีเอ่ยการเปิดโรงเรียนเอ่ยนี่เป็นกระบวนการที่ ที่เราพัฒนาหลังจาก เราถูกล้อมปราบปีห้าสอง แล้วเราเติบใหญ่นี่คือด้านดี ด้านดีแต่ว่าไม่ใช่ด้านเสียเราจะไม่มีเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีด้านเดียว นะคะด้านจุดอ่อนของเราก็มีแต่เราพูดด้านดีว่าเราเติบใหญ่ได้อย่างไร เพราะเรายกระดับในเชิงคุณภาพของขบวนทั้งขบวนและยกระดับในเชิงปริมาณเพราะฉะนั้นปีห้าสามจึงสามารถขยายทั้งปริมาณ นะฮะโดยเป้าหมาย ทางยุทธศาสตร์ของเราก็คือโค่นล้มรัฐบาลอำมาตย์ดังที่บอกไม่น่ากลัวโค่นล้มด้วยหีบเลือกตั้งและการเดินมาประท้วงด้วยมือเปล่าแต่ว่าได้หีบศพกลับ กลับไปแทน และนี่ก็เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์และระบอบอำมาตย์ ที่ตัดสินใจแบบเดิมก็คือใช้การทหารปราบปรามประชาชน อันที่จริงทีแรกเนี่ย ตอนที่เราเปิดสิ่งที่เขาเรียกว่ายุทธการผ่านฟ้าเพราะเราไม่ได้รบ ความจริงเราไม่ได้รบหรอกแต่ทหารเขาเรียกยุทธการผ่านฟ้า ตอนที่เราไปอยู่ที่ผ่านฟ้านั้นพูดไปมันเป็นการคุกคาม เครือข่ายระบอบอำมาตย์เพราะที่ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นที่ที่เป็นศูนย์รวมของ อำนาจรัฐ นะ มีทำเนียบก็อยู่แถวนั้นมีสภาก็อยู่แถวนั้นแต่ที่แย่ที่สุดก็คือที่ตั้งกองทัพทั้งหลายก็อยู่แถวนั้นแต่ในขณะเดียวกันประชาชนก็มีมากมาย แล้วประชาชนเป็นคนชั้นใน คือราชดำเนินและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มันเป็นถนนและสัญลักษณ์ของการต่อสู้ประชาชน มาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก นะคะ ไล่มาจนกระทั่ง พฤษภาสามห้า ดังนั้นแน่นอนการต่อสู้ทางการเมืองเพราะว่าประชาชนไม่ได้เรียกร้องมาขอเงิน ไม่ได้มาเรียกร้องค่าแรง ไม่ได้มาเรียกร้องประกันราคาข้าว แต่มาขอคืน อำนาจโดยการยุบสภาและเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น การที่เราไปชุมนุมที่ผ่านฟ้าเป็นการคุกคาม ในเชิงสัญลักษณ์ ต่อ กลไกอำนาจรัฐของระบอบอำมาตย์ นะคะ เพราะนั้น การปราบปราม จึงเริ่มขึ้นเมื่อเห็นว่าการต่อสู้เริ่มยืดเยื้อ แต่จริงๆแล้วพี่น้องดังที่เคยสรุปมาครั้งหนึ่งว่า มันเป็นเพราะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลายไม่ใช่เป็นนักการเมือง กลายเป็นนายทหาร ไปอยู่ในราบสิบเอ็ดเป็นเดือนๆไม่พอแต่ว่า วิธีคิดวิธีทำงานกลายเป็นว่าอับอายขายหน้าที่ยุทธการไทยคมตอนที่เราไปที่ไทยคมแล้ว ปรากฏว่า ทหารต้องวางอาวุธ รวมทั้งตอนนั้นที่เราไปเชิญทหารออกมาจากราชดำเนิน ในทัศนะ ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่อาจารย์ธิดาวิเคราะห์นะ วิเคราะห์เลย และคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ถือว่าตัวเองและทหารไทยพ่ายแพ้ รู้สึกว่าเสียเกียรติภูมิและอัปยศทั้งที่ที่จริงมันเป็นเกียรติยศนะ การที่ทหารเดินออกไปประชาชนปรบมือให้ดอกไม้ หรือการที่ วางอาวุธเอาไว้แล้วตกลงกันด้วยดีว่าเราจะมาพบกันวันหลังเนี่ย มันเป็นเกียรติยศ แต่ด้วยเหตุนี้ที่คุณอภิสิทธิ์ทนไม่ได้ วันที่เจ็ด ยุทธการไทยคมวันที่หก วันที่เจ็ดจึงประกาศพรกฉุกเฉิน แล้วเตรียมจัดการโดยใช้กำลัง แบบเดินหน้านะเดินหน้าเมื่อกี้ที่มีภาพประเดี๋ยวเราจะได้ดูอีกทีว่ากระบวนการในตอนนั้นใช้วิธีการเดินหน้า เข้าแถวมาเผชิญหน้า แล้วเรามาพบกันครึ่งหลังเพื่อศึกษา บทเรียน เหตุการณ์เมษาพฤษภาเลือดห้าสามด้วยกันค่ะ